สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของทางด้าน นายปิยรัตน์จงเทพหรือว่าโตโต้นะฮะ ล่าสุดนั้นโตโต้ได้มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับบอกว่าผมโดนกักบริเวณ ห้ามออกนอกบ้านพักถ้าก้าวออกจากบ้านไม่รับรองความปลอดภัยเข้าใจซูจีก็คราวนี้ล่ะ นี่ครับ โตโต้ปิยรัตน์จงเทพนั้นเป็นหัวหน้ากลุ่มการ์ดวีโวหรือว่า วี Volunteer นะฮะซึ่งเมื่อช่วงค่ำคืนของวันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั้นเนี่ยก็ปรากฏว่ามีสมาชิกของกลุ่มการ์ดวีโวอย่างน้อยสองคนก็ถูกควบคุมตัวแล้วก็ถูกค้นบ้านพักนะครับ แล้วก็ในช่วงสายของวันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั้นก็ปรากฏภาพเนี่ยนะครับว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้มีการ เข้าตรวจค้นรถพยาบาลคันหนึ่งนะฮะ ซึ่งปรากฏว่ารถคันนี้ ก็เป็นของกลุ่มการ์ดวีโวหรือว่า วี Volunteer แล้วตรวจค้นภายในรถนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชม พบ อุปกรณ์ นะครับทางการแพทย์จำนวนหนึ่งแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยนะฮะเป็นอุปกรณ์ที่ไม่พึงประสงค์ต่อการนำมาสู่การชุมนุมนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของยุทธภัณฑ์นะครับเป็นเรื่องของลูกแก้ว นะ เป็นเรื่องของ ลูกเหล็กนะครับหนังสติ๊ก ไปบอม นะฮะครีม รวมถึงเรื่องของอุปกรณ์สื่อสารต่างๆนะครับ มีอุปกรณ์ลักษณะที่คล้ายกับ เสื้อนะฮะเป็นเสื้อที่ เป็นชุดของกลุ่มควบคุมฝูงชนเนี่ยนะฮะ อยู่ด้วย อันนี้เนี่ยนะฮะ ไม่นับรวมถึง อุปกรณ์อื่นๆ เป็นอุปกรณ์เทียมอาวุธหรือว่าคล้ายอาวุธอีกจำนวนหนึ่งที่ตรวจพบในรถตู้ หลังจากนั้นเนี่ยครับปรากฏว่าหัวหน้ากลุ่มอย่างโตโต้ปิยรัตน์จงเทพ ก็มีการ โพสต์ข้อความว่าตัวเองนั้นถูกกักบริเวณไม่สามารถออกจากบ้านได้อันนี้เนี่ยนะเรียกว่าเท เทนะฮะเป็นการเทม็อบเป็นที่เรียบร้อยไม่รู้ว่ารักตัวกลัวตายหรือว่ากลัวว่าออกมาแล้วจะถูกควบคุมตัวเนื่องจากว่าสมาชิกในกลุ่มนั้นบางส่วนก็พวก ถูกควบคุมตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็บางส่วนนั้นก็อย่างที่เห็นครับว่า มีอาวุธนะครับมีอาวุธหรือว่าสิ่งเทียมอาวุธนั้นพกพาเข้าไปในพื้นที่ของการชุมนุมด้วยดังนั้นโตโต้เนี่ยก็ชิ่งเอาตัวรอดเทม็อบเป็นที่เรียบร้อยครับ